อิสราเอลออกมาโต้นะครับที่มีข่าวระบุว่าบรรลุข้อตกลงหยุดยิงกับฮามาสเพื่อแลกกับการปล่อยตัวประกัน 50 คน เรื่องนี้ไม่จริงครับ นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูผู้นำอิสราเอลออกมาปฏิเสธรายงานข่าวของหนังสือพิมพ์วอชิงตันโพสต์นะครับที่ออกมาระบุว่าอิสราเอลและกลุ่มฮามาสบรรลุข้อตกลงหยุดยิงเพื่อแลกกับการปล่อยตัวประกัน 50 คน นายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูออกมาระบุครับว่ารายงานข่าวดังกล่าวนั้นไม่ได้เป็นจริงครับอิสราเอลและกลุ่มฮามาสยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงเรื่องของการปล่อยตัวประกันได้ และถ้าหากรัฐบาลอิสราเอลบรรลุข้อตกลงเรื่องตัวประกันได้แล้วทางการอิสราเอลจะออกมาเป็นผู้แจ้งข่าวดังกล่าวให้ทั่วโลกได้ทราบกันแต่ในเวลานี้ครับรัฐบาลอิสราเอลได้เชิญครอบครัวของตัวประกันมาร่วมหารือกับคณะรัฐมนตรีสงครามภายในสัปดาห์นี้ ด้านทำเนียบขาวของสหรัฐได้ออกมายืนยันเช่นเดียวกันครับว่าอิสราเอลและกลุ่มฮามาสยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงหยุดยิงใดๆได้ในขณะนี้นะครับทางนี้ทางกองทัพอิสราเอลก็ออกมาเปิดเผยว่าล่าสุดนั้นมีตัวประกันที่ถูกกลุ่มฮามาสจับไปทั้งหมด 237 คนตั้งแต่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมาและจนถึงขณะนี้ 19 พฤศจิกายนมีตัวประกันที่ถูกปล่อยออกมาเพียงแค่ 4 คนเท่านั้นครับ